คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กำลังถามผมเยอะเลยว่า เอ๊ะ ได้ข่าวว่าเดือนนี้จะมีเงินโอนเข้ามาให้เพิ่มเติมเหรอ คือเงินอะไร อ่ะ ฟังทางนี้ครับ เงินก้อนนี้เป็นเงินจากกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ เขาจะโอนมาให้ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ที่อายุ 60 ปีขึ้นไป ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เอาพูดตามภาษาชาวบ้านนะ ได้สิทธิ์บัตรคนจนเนี่ยนะคุณแม่ ก็จะได้เงินก้อนนี้ไปด้วยนะครับ ชื่อจริงๆของมันก็คือ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีรายได้น้อย ซึ่งเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เขาจะให้ทั้งหมดนะครับ 6 เดือน เดือนละ 100 บาท ก็คือตั้งแต่เมษายนปี 2566 ถึงกันยายนปี 2566 แต่เขาจะให้ในคราวเดียวนะครับ ก็คือมาให้ในเดือนนี้กันยายนปี 2566 ก็คือ